สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับช่องแม่หมูอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่หมูก็สิได้พามาตามหาตัวเลขอยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์นะคะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะมันว่าเลขฝันปู่เนาะค่ะเลขฝันเลขคำนวณปู่เนาะค่ะเนาะในวันที่หนึ่งกันยายนนี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแม่หมูในเด้อค่ะ เพื่อแม่หมูจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะเนาะเลขสูตรคำนวณเลขล่างบ่ปู่
เลขล่าง
ค่ะ
อืม
แปดกับเจ็ดมาตัว
อืม
ห้าสามหนึ่งมาตัวจับคู่เลย
อืม
ง่ายๆ
แปดกับเจ็ดมาตัวห้ากับสามมาตัวเนาะ
แมน
อันนี้ปู่จับคู่ให้แล้วบ่คะ
ห้าสามหนึ่งเนี่ย
สามโตเลยแม่นบ่ปู่
นั่นแหละมาตัว ห้าห้าสามหนึ่งมาตัวแปดกับเจ็ดมาตัวจับคู่เริ่มนุ่ยตัววิ่งเห็นไหม
อ๋อ
ซุ่มนี้มันจะวิ่งวิ่งหนึ่งมันออกหนึ่งสี่วิ่งห้ามันออกสี่ห้าวิ่งเจ็ดมันออกหนึ่งเจ็ดวิ่งเก้ามันออกสองเก้าวิ่งเจ็ดมันออกเจ็ดศูนย์วิ่งเก้ามันออกหกเก้าวิ่งสามงวดที่แล้วออกสองสามงวดนี้ไม่มีตัววิ่งจับคู่เลย
จับคู่เลย
อ๋อ
สิเป็นห้าแปดก็ได้เจ็ดสามก็ได้แม่นบ่ค่ะปู่
แมนมันจะเป็นแปดห้าแปดสามแปดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
อืม โอ้ให้จับคู่เอาเนาะ
อ๋อ
ล็อกเต็มสูตรสิบสองตัวมันหกคู่
โอ้ค่ะ
พร้อมตัวกลับเป็นสิบสอง
อันนี้เลขคำนวณบ่เจ้าค่ะ
เลขคำนวณคำนวณสูตรได้หมันซื่อๆสูตรนี้มันอยากหมันอยู่มันหน่อยหน่อยคู่พร้อม
โอ
ไหนครู
้
แม่น
ปู่ปู่แยกเขียนจับคู่ให้แล้วบ่เจ้าค่ะ
จับคู่อยู่จับคันจับคู่คันเน้นเจ็ด
โอ้เน้นเจ็ด
เน้นเจ็ดอันนี้เลขเขาพาไปเบิงสามตัว
เขาพาไปเบิ่งของดีติจ้ะ
แมนตอนนี้มันไปภาพ
ค่ะ
บัตรบัตรไปแล้วบัตรไปแล้วมันเอ้าใส่ละของดีว่าสั่นก็นั่นเดี๋ยวว่าสั่นเลี้ยวลงไปมันไม่ขีดกระดาษ
โอ้ค่ะ
ฟันบ่เจ้าค่ะ
แมนกระดาษกระดาษสีขาวเป็นคือกระดาษเอ
โอ้ฝัน อืม
สี่ นี่แหละซ้ำใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ จังหน่อยก็เจ้าก็เลยเอาเอาทั้งอย่างลบมันเคลียร์นางนางยิงยอนแล้วก็ยืนเบิ่งอยู่ก็เจ้าเคลียร์ใบไม้ไปเลยว่าอยู่ในหันมันสิมีศูนย์ห้าห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แล้วก็ขีดมาแล้วก็จะเป็นเก้าห้าหนึ่ง
ค่ะ อืม โอ้
แต่ว่าเลขเจ็ดห้าศูนย์ก็จะขีดขีดขาขีดพามาพาอันเดียวมาเฮ็ดคือเคียงไม้ถือนี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ขีดพามาห้าศูนย์ก็ขีดพามาเตียตะศูนย์ห้ากับเก้าห้าหนึ่งในความฝันเด้ง
ค่ะ
หรือมันมันเลยตื่นขึ้นมามันเห็นเห็นเก้าห้าหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อืม
ตัวสัตว์สัตว์
แล้วมันเข้ากันกับเลขสูตรปู่บ่เจ้าค่ะ
บ่เข้า
บ่เข้าเลย
<laughs> บ่เข้า
อ้าวนี่เด้ห้ากับหนึ่งบ่มานำกันบัดนี้
ตัวนั้นมาตัวหนึ่งเด้แปดกับเจ็ดมาตัวเด้
ห้ากับสามมาตัวเพิ่นว่า
อืม
อันนั้นสูตรระยะสั้นนี่คือเด้
คือว่าคือว่านี่เจ็ดกับแปดเนี่ยเอามาใส่
สูตรปรับปรุงนี่คือเด้
นี่ นี่สามกับห้าสามหาหนึ่งนี่
อืมอืม
คือว่าเอามาใส่มันสิมาตัวหนึ่งนะ
นี่คันคันนั้นว่าตัวนึงมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่นี่
อืมเด้ ก็สั่นก็มานำกันเลยมันบ่ปู
นี่มันจะ ห้ามันจะวิ่งห้าจังซี่นะ นี่วิ่งเจ็ดจังซี่นะมันก็จับคู่ซื่อทั้งไตมัน งวดงวดที่แล้วมันสามวิ่งสามมันมาเฮาตัดตัววิ่งก็ได้ตัววิ่งเขาดีดีแต่ว่ามันมีพลาดอยู่งวดหนึ่งนี่ตัววิ่งแต่ว่ามันมาจับแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้าแปดเท่านี้
ค่ะ อืม
อืม
มันก็ออกหนึ่งแปดเด้
สูตรคำนวณของปู
นี่มันสูตรคำนวณนี่นี่ วิ่งสามมันมา คันสามประมาณที่มาสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่ซื่อๆมันส่วนมากสิมาแตตัวที่สองเนี่ยมาสังเกตนะ
ค่ะ อืม
งวดนี้มันสิเน้นเจ็ด แต่ว่าบัตรบัตรเลขวิ่งบ่มี
เลขวิ่งบ่มีติปู่งวดนี้
บ่มีมีแต่จับคู่เลยมันบ่มีตัวส้นนะ งวดที่แล้วตัวนี้มีสามตัวนี้มีสามเห็นมั้ยนี่
ค่ะ
ตัวตัวนี้มีเก้าตัวนี้มีเก้าออกเก้า
จ้ะ
ตัวนี้มีเจ็ดตัวนี้มีเจ็ดจังซี่นะมันบ่มีตัววิ่ง งวดนี้ไม่ได้จับคู่ ได้หกคู่พร้อมตัวกลับ
อืม ผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่กันเอาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อันนี้คือเลขฟันของปูอันนี้เก้าหาหนึ่ง
อันซุ่มนั้นกับตัวเก้าอันน่ะบานเลยเอาตัวนี้เราไปเน้น เอาสูตรนี้เราไปเน้นออกแต่ว่ามันเหลืออยู่ห้าเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ดเม็ดเดียว
จ้ะ
อืม
แม่นตัวนั้น
ปู่เขียนจับคู่ให้แล้วไป
อันนี้อันนี้สูตรหนึ่งนี่นี่ อันนี้หมวดอัน
อันนี้สูตรเราลงไปแล้วบ่
อันนี้
หมวดไม่ใช่เจ๊แดงเพิ่นก็มาเอาไปลงแล้วเพิ่นบ่ได้ได้ลง
บ่บ่ทันละลงเด้
มา
ห้าเจ็ด
ช่วงนี้เขาจะลงแล้ว
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าแม่นบ่คะปู่
แม่นอันนี้ก็สูตรหนึ่ง
เลขล่าง
อันนั้นก็สูตรหนึ่งแต่ว่าสูตรเดียวกันแต่ว่านี่ตัดเจ็ดหนึ่งออก
อืม
เน้นเจ็ดนะ
อัน อันนี้คือเป็นตาซับซ้อนนะ
เฮ็ดให้ไล่ตาเนาะ
อืม ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ
เออ
อัน
ปู่เนาะ
ตาที่ได้ตาได้ให้
นี้ล่างอย่างเดียวบ่เจ้าค่ะปู่
ล่างอย่างเดียว
พิจารณาเบิ่ง
จ้ะ
เออบัด บัดเท้ามันมีโศกมีหมาน
ปู่ว่าพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าถ้ามันมีโชคมีหมานเนาะปู่ว่า
ปีหก สี่ยังไม่หลุดมันจะมีอยู่สามคู่
ค่ะ ค่ะ
สูตรนี้เด้บัดเฮาบัดแล้วเอาตัวนี้เราไปเทียบใส่
ฮะ
ใส่ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าสองห้าศูนย์ตัวที่ให้ลงที่แหละ
ค่ะโอ้ค่ะ
จ้ะ
แม่นอยู่ค่ะ
เอาตัวนี้ไปเทียบมันเลยได้ เจ็ดห้าห้าเจ็ด
โอ้ค่ะ
อืม
แม่นมาเลยวงเลยเลยให้เน้นห้าเจ็ดเม็ดเดียว
จ้ะ
เม็ดเดียวเนาะปู่เนาะให้เด็ดเด็ดเลย
เขาก็จับพร้อมแม่นล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ไม่ต้องบน
ไม่ต้องบน
ไม่บนไม่กลับจับจังสี่เลย
อืม
ค่ะ
จับคู่ลุ้นไปเลย
ค่ะ
บัดเลขฝันปู่นี่คือสิขึ้นบนเนาะ
คือจิแม่นบน
เขาไม่ได้ว่าเลข เขาพาไปเบิ่งของดี
โอ้
อ๋อเอิ้นของดีบ่เจ้าค่ะ
แม่นเอิ้นของดี
ค่ะ
ว่ามันก็เจ้าสิไปอีหยังย่างอ้อมฮอดพุ่มเล็บแมวเล็บหยังไปเด้บ่ได้ใส่รองเท้าอีหยังไปนะ
ค่ะ
มันก็บ่มีน้ำหรอกก็จะเฮ็ดแป้นแป้น
เอาเน้นๆเลยเนาะปู่ซั้น งวดนี้ล่างอย่างเดียว เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดสาม
เน้นที่เจ็ดห้า ห้าเจ็ด
แม่น เน้นที่เจ็ดห้า
แม่นเป็นว่า
อืม
จับเข้ามาแล้วเนาะ ปูคำนวณออกมาให้แล้วคือว่า เน้นเลยค่ะ
ได้เอาตัวเอาตัวนั้นมาเลย
อันนี้บ่
นี่ปะค่ะ
แม่น ที่แรกเขาให้ เขาให้สุดกันนี่เนาะ
ค่ะ
เลขในปู่บ่มาบ่งวดนี้
บ่เด็กใน เขาว่าเขาสิมาอยู่หนึ่งบ่ทันได้รับปากเขาว่ามา ว่าเอา
อ๋อ
อืมต้องเบิ่งมือสุดท้ายเนาะค่ะ
สิให้อาจารย์แก้อยู่ว่าซั่นเขาก็ มันอยู่
ปู่ก็เลยบ่เอาติ
บ่ทันได้รับปากเขาบ่รับก็จะก็ให้มาคุงวดแหละแต่ว่าเฮา
ค่ะ
<laughs> ปล่อยหรือว่าปล่อยซื่อ
ค่ะ
อ๋อ
คันบ่เข้าท่าเฮาก็บ่อยากปล่อยหม้องใดมันบ่อยากคือ
ค่ะ
จ้ะ
เอาดีดี มันสิร้อยก็จะเสียเงินซื่อ
ค่ะ
ถ้าเฮาวิ่งเจ็ดมันสิได้ตัวนี้เห็นบ่ล่ะนี่ว่า นี่มันสิได้ตัวนี้มันก็มันก็คล้ายๆสูตรเดียวกัน
มันก็เข้ากันเด้ล่ะค่ะ
แม่นมันสิ
เพิ่มมาแค่
ก็ตัว
มีอยู่
เจ็ด
เดียวกันแค่
เจ็ดห้า
หนึ่งซื่อ
เพิ่มมาแค่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
มันนี่ สามเจ็ดหนึ่งมันมายากเลยเอาออกมันเลยเป็นมันแต่ละสูตรมันก็เข้ากันอยู่
อืม
ที่เข้ากันคักๆมัน ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ค่ะ
เท่านั้น ล่าง ด้วยคือด้วย
รวยคือรวยติ
อืมรวยไปด้วยกันเลยเนาะปู
<laughs> ด้วยคือด้วย เราจะรวยไปด้วยกันแหละ
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้ปู่ให้แค่สามคู่นี้เนาะ
เน้นเน้น
แสงแสงแสงดูตัวนั้น นั่นเดี๋ยวให้เปิดขึ้นเปิดขึ้นนั่นนั่นละ
เปิดคืนบ่
มันสิเน้นให้เอาตัวนี้เราไปเน้น
นี่ดิ
เอาตัวนี้ไปเน้นบ่เจ้าค่ะ
แม่นเอาสามคู่นี้ปีหกสี่ว่าได้หลุดดอกนี่
แม่น นี่ก็
แต่ว่าที่เป็นบนเฮาวาซื่อๆ
มันก็เป็น มันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน เนาะ
แม่นเฮาเฮาเริ่มมาเทียบเทียบกันนะ
เอาอัน อันนี้อันที่ปู่เขียนให้เราชุดแรกตัวนี้
ค่ะ
แม่นชุดแรกวิ่งห้า
แมน แต่ปูก็ให้เน้นที่หาเจ็ด
ตัวนี้มันเป็นวิ่งเจ็ด มันเมื่อวิ่งแล้วเอาแตหากับเจ็ดมาส้นกันโหลด
อ๋อ
ค่ะ
วิ่งหากับเจ็ด บัดนี้ก็เลยมาจับคู่กัน เจ็ดห้าห้าเจ็ด
สถิติมันส้นตัวใดมันก็ออกตัวนั้นเยอะ
แมนโค้งสุดท้ายเนาะคือว่าปูให้เน้นมาเลย เด็ดเด็ดห้าเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะ
นั่นตัววงกลม นั่นนะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เน้นล่างอย่างเดียวแม่นบ่เจ้าค่ะปู่
ล่างอย่างเดียวนี่
ห้าเจ็ด เน้นที่ห้าเจ็ดเนาะ วิ่งห้าล่าง
ตัวนี้มันวิ่งเจ็ด มันก็มาส้นกันที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่นะ
ค่ะ ซ้ำได้ตัวเดียวแข็งๆละ
เนาะ
ห้าเจ็ดแข็งๆละปู
ว่าต้องเก็บดอกไม้ดอกไหลว่าต้อง
ค่ะ
ตั้งกันหากันแปด
แม่นอยู่ค่ะ ตัวเดียวแข็งๆเลย สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เขาพาไปเบิง เลี้ยวลงไป เขาให้พิจารณานะ
พิจารณาเบิ่งอันนี้เลขฝันของปูเนาะค่ะ
มันจะเป็นเจ็ดห้าศูนย์ เขาก็ขีดพาดมาเหมือนกันก็มีแต่เก้าห้าหนึ่งซื่อๆ
ค่ะ
เมื่อเห็นแล้วหูซึกตัวขึ้นมา จำได้เบิดบัดนี่
โอ้เนาะ
นึกก็จะบอกเลขบ่จะได้นั่งพิจารณา
พิจารณาเบิ่งอีกอัน ตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
บอกบ่บอกก็เจ้าก็จัดพุละล้านพุละ ล้านกว่าแล้ว
ค่ะ หาหนึ่งนี่ติค่ะ
เก้าห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
แต่ว่า หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันนี่เนาะค่ะปู่เนาะ เป็นไปได้บ่
ไม่ได้
บ่ได้เห็นบ่ <laughs> ก็สิบ่เก้าห้าเจ็ดบ่ค่ะ
<laughs> ฟันต้องไปเลย เอาตรงๆแล้วมันเห็นเป็นเลข
แต่ว่าความหมายคือว่าเก้าเจ็ดมันก็โอ้ห้าเจ็ดมันก็เป็นล่างเนาะปู่ให้เนาะ
อันนี้ว่าให้ทายได้เห็นเบิ่งซื่อเห็นบ่
ค่ะ
เข้าใจไหม
โอ้ค่ะค่ะโอ้
เห็นบ่ล้านกว่าบ่
แม่นค่ะ
นั่น
โอ้
ก็จะย้ำไปอีก
ย้ำตัวนี้แม่นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะสรุปเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็
อุ้ยปูมากอ้วนปู
ฟันธงมาให้เลยเนาะค่ะว่า
มากอ้วนขายลอตเตอรี่
ห้าเจ็ด
เนี่ยล่ะ
เอ้า
พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะห้าเจ็ดเนาะค่ะคือตัวเน้นของปู่เนาะค่ะห้าแปดห้าศูนย์ห้าสองเป็นแค่ตัวรองเนาะค่ะเนาะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ กับเลขเก้าห้าหนึ่งนี่เป็นเลข ปู่เพิ่นว่าให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ฟันดีอยู่ค่ะฟัน ว่าเขาพาไปเบิ่ง ของดีแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิ นี่ละให้ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง มันตรงกับใจท่านผู้ชมบ่เนาะค่ะเนาะ
สี่งวดติดงวดที่สี่ ติดงวดที่สี่
ค่ะ
วัน
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ อันไผมักก็แคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ มีตัวเลขนี่แหล้วเนาะค่ะมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนนะคะเนาะ แม่หมูก็ ขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านใดที่รับชม คลิปแม่หมูเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชม ลำลำรวยๆสุกๆมันๆกันทุกๆทุกคนเด้อขายถูกหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ